And you, if you would have seen what I seen on that pole, just
เดี๋ยวลองเราลองมาฝึกวิธีการเรียกให้สุนัขเข้ามาหาเรานะครับ วันนี้เราโชคดีนะครับฟ้าเปิดได้มานอกสถานที่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะลองฝึกให้น้องหมาเรียกมาหาเจ้าของนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ขั้นแรกนะครับ สั่งให้น้องหมาของเรานั่งสุระนั่ง เก่งมากคอย ให้เขาคอยนะครับ จังหวะแรกง่ายมากเหมือนหนังสือทุกเล่มนะครับ ทำลักษณะนี้ถือสายจูงไว้ แล้วเรียกให้สุนัขมาหาด้วยอาการดีใจนะครับสุนัขมาเก่งมากนะครับ ให้ทำอย่างนี้ย้ำๆนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ นั่ง คอย โอเค อย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้เลยมาสุนัขมา จะสังเกตว่าสุนัขจะดีใจนะครับ แล้วก็จะมีอาการกระโดดอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่า point ก็คือเราต้องการให้สุนัขเรียกมาหาครับ ตอนนี้ถ้าสุนัขเริ่มรู้แล้วว่าเรียกมาหาคือคำสั่งว่าอะไรนะครับ คราวนี้เราจะลองปล่อยสายจูงลงกับพื้นนะครับ นั่ง คอย เริ่มมา ดีมากเก่งมากนะครับ มันจะเป็นเบสิกง่ายๆแค่นี้เอง ระยะทางนะครับ เริ่มไกลขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้น แล้วแต่เจ้าของนะครับ จะมั่นใจว่าน้องหมาไกลขนาดไหนน้องหมาจะมาหานะครับ ไป กลับบ้านละ
Singing in my face like diddy da do da so thick, so raw. That oil all over her body stole my heart. I'm caught. The way she dropped down won't allow me to close my jaws. 'Cause I'm.